สวัสดีค่ะ มาพบกับบิ๊กอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยรถยนต์มือสองนะคะ วันนี้นะคะบิ๊กก็มาส่งมอบรถอีกแล้วนะคะ อยู่กับพี่ต้นนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์พี่ต้นกันนะคะว่า ได้รับรถ Toyota Vios คันนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะพี่ต้น พี่ต้นมาจากที่ไหนคะ
หมู่บ้านพฤกษาดีคลอง3ครับผม
อ๋ออยู่ใกล้ๆกันเนาะตอนนี้พี่ต้นทำอาชีพอะไรอยู่คะ
เป็นพนักงานบริษัทครับบริษัทซิลแอร์แพคเกจจิ้งประเทศไทยจำกัดครับผม
ค่ะรายได้รวมต่อเดือนเนี่ยประมาณเท่าไหร่
14,000 15,000เนี่ยครับ
ประมาณ 14,000 15,000นะคะ ออกคนเดียวเลยได้ข่าวว่าออกคนเดียวเลย ไม่ใช้คนค้ำไม่ใช้คนกู้ร่วม
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยลูกค้ามีผ่อนบ้านอยู่ด้วยเดือนละ 7,000 บาท
ครับ 7,200
ก็คือภาระหนี้ค่อนข้างสูงเลยนะคะ แต่ว่าออกคนเดียวใช้ผลอนุมัติเนี่ย รอผลอนุมัติประมาณกี่วันพี่
วันเดียวครับผม
วันเดียวทราบผลเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าของเรานะคะ อนุมัติผลไวมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากจะให้พี่ต้นนะคะ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นิดนึงนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะออกรถนะคะ เป็นพนักงานบริษัทเนาะรายได้รวม 15,000 บาทนะคะ มีภาระหนี้เนี่ย7,000 บาท ออกรถคนเดียวไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ แล้วก็ได้ส่วนลดด้วยนะคะ
ครับ
นำไปเป็นส่วนลด 20,000 บาทด้วยโปรโมชั่นของเรานะคะ ก็อยากให้พี่ฝากเบอร์ไว้นิดนึงค่ะ
083ครับ898 7492ครับ
สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรหาพี่ต้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบิ๊กต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ